หน้าที่ 9 นะคะ เราจะทำข้อสอบข้อที่ 13 จงใช้ข้อมูลต่อไปนี้ตอบคำถามข้อ 13 และข้อ 14 ในชั่วโมงการพูด ครูได้นำข้อมูลมาให้นักเรียนศึกษาแล้วถามตอบเกี่ยวกับผลกระทบเด็กติดโทรศัพท์มือถือ โอ้เข้าเป๊ะเลย ถูกใจไหมอะ ถูกใจของทุกคนดูในพารากราฟในอันนี้นะคะเขาบอกว่าผลกระทบเด็กติดโทรศัพท์มือถือ เด็กเล็ก เด็กๆกล้ามเนื้อหัวตายังไม่แข็งแรง แสงจากโทรศัพท์มือถือ ภาพเคลื่อนไหวต่างๆทำลายกล้ามเนื้อหัวตาทำให้เด็กๆตาเลโดยไม่รู้ตัว ปล่อยไว้นานๆ บางคนอาจจะตาบอดได้ ต่อไป ผลกระทบจากของเด็กโตทำให้สมาธิสั้นใครที่ชอบเล่นโทรศัพท์เล่นเกมลองสังเกตตัวเอง มีปัญหาการเรียนมีมากเชียวแหละเรื่องการเรียนนะคะ
พอดีเอาเบอร์ให้แก
มีปัญหาเรื่องการเรียนนะคะ มีปัญหากับเพื่อนนะคะเพราะว่าเวลาตัวเองอะไรคะลูก เวลาตัวเองเล่นเกมหรือเล่นโทรศัพท์นะก็จะอยู่คนเดียวพูดคนเดียวนะคะไม่ได้มีฝ่ายกันตบโต้ตอบกันนะคะ แต่เมื่อเจอสถานการณ์จริงอาจจะมีการโต้ตอบกันก็จะไม่สบายใจ หรือบางคนนะคะ พอเล่นแต่โทรศัพท์ก็เหงานะคะ เหงาซะสิ ไม่ได้ไปเจอกับใคร ไม่ได้พูดกับใครนะคะกลายเป็นคนที่อยู่กับตัวเองคิดมากนะคะ ไม่ได้พูดไม่ได้จากับใคร ขาดการยับยั้งชั่งใจเหมือนที่ครูดัดว่าเวลาเราเล่นเกม เราจะไม่ได้โต้ตอบ เราก็เกิดคับข้องใจอยู่ในใจนะคะ ไม่ได้พูดต่อล้อต่อเถียงกันรอคอยไม่ได้เวลาเล่นแล้วครูดัดเคยเห็นเวลาเล่นเกมบางคนเกมมันยังไม่มาหรืออะไรนี่จะกดจึ๊กจึ๊กจึ๊กนะ ขาดความรู้สึกมีค่าในตนเองนะคะ เมื่อตัวเองผิดหวังขึ้นมาก็คิดว่าตัวเองเนี่ยไม่มีค่าไม่มีราคาไม่มีคบใครคบด้วย แต่ที่จริงไม่ใช่ เพราะตัวเองเนี่ยไม่ได้ออกไปเสวนากับใครตัวเองอยู่แต่กับโทรศัพท์ทีนี้มาดูคำถาม เขาบอกว่าข้อใดเป็นคำตอบที่สอดคล้องกับคำถามนะ ข้อใดที่เป็น คำตอบที่สอดคล้องกับคำถาม คำถามก็ถามว่าผลกระทบด้านใดบ้างที่เกิดกับเด็กเล็กที่ติดโทรศัพท์มือถือ เด็กเล็กนะคะ ติดโทรศัพท์มือถือ มีผลกระทบทั้งเด็กเล็กและเด็กโต อันนั้นไม่ได้ตอบคำถามนะคะ แต่เป็นหัวข้ออธิบายมาว่า เด็กที่ติดโทรศัพท์จะมีผลกระทบทั้งเด็กโตและเด็กเล็ก ข้อที่2มีผลกระทบทางด้านร่างกาย อารมณ์ และสังคม ถูกต้องไหม ต่อไปข้อที่3มีผลกระทบทำให้มีสมาธิสั้นและไม่ชอบการรอคอยนะคะ อันนี้เป็นข้อความเป็นผลที่เกิดกับเด็กโต ต่อไปข้อที่4มีผลกระทบหลายประการจึงไม่ควรส่งเสริมให้เด็กเล่นโทรศัพท์มือถือ อันนี้เป็นผลกับทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ทีนี้ของเด็กล่ะคะลูก ของเด็กมีผลต่ออะไรเอ่ยนะคะ ผลกระทบของเด็กๆ ก็คือมีผลกระทบทางด้านร่างกาย อารมณ์ และสังคม เด็กเล็กเมื่อติดเกมนะคะ ก็จะทำเล่นอยู่แต่ตัวเองไม่เอาใครไม่เอาพ่อไม่เอาแม่นะคะ ร่างกายนะคะ ก็อาจจะอ้วน เพราะว่าถ้านั่งเล่นอยู่ก็กินมาก กิน กิน กินโดยไม่ต้องทำอะไรไม่ได้ออกกำลังกายนะคะ อารมณ์หงุดหงิดง่ายเมื่อถูกขัดใจนะคะ เวลาพ่อแม่พูดอะไร เพราะตัวเองเล่นในเกม ตัวเองจะต้องเป็นผู้ชนะนะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่2เป็นข้อที่ถูกต้องนะคะ